ตัวเลยเยอะปะแสนหกสิบห้าอ่าเงินทอนเด้อ สิบสองของ หกสิบแปด เจ็ดสิบห้า
แถมก็จะแบบ
แสนหกสิบห้าพันได้สองแสนแฮะใจดี
อันเงินน้อยก็จะได้ได้ทอน
เออยามบ่มีบ่มีอีกก็เอื้อย
เออ
อ้ายเอาไปแล้วเด้อ
ขนมมันที่ไหน
เอาอะไรก็
ขนม
ขนมนี่เท่านี้แหละขนม
มันมุ่นเลยนะ เอาเลย
เอาจากอัน
สอง
สองอันเออ
เอาอันนั้นคือ
ข้าวแสนเก้าห้าบวกแปดแสนสามสิบสาม แสนสามสิบห้า
ตกตก
ฝนตกฝนตก
เบียร์ตก
จ่ายเงินเลยเด้อ ดู ความสดของนาค อืมรูขุมขนจะกว้างหน่อยนึง แนะนำสกินแคร์ได้เด้อ <laughs> ให้ดูหน้า ให้ดูหน้า เออ หน้าที่บ่ได้แต่งอีหยังเลยหั้นนะ ให้เบิ่งหน้าดิแบบหน้าสดแต่ละมื้อดิเป็นจั่งใดหั้นนะ โหหน้าแบบ <laughs> เอา ให้เบิ่งเด้แบบ หน้าสดอีหลีใดเด้ สดจริงสดจัง No make up บ่มีอีหยังจักอย่างเลย หัวล้านๆมาคือหม้องนี้ ไกลโพดหวา <laughs> ฝนตกนะอยู่พี่นา ฝนตก นั่งขายเครื่องอยู่ก็ฝนตก นี่รินเรื่อยๆรินทีๆเห็นไหม นี่ วับ วับ นี่หวานคือจังซี่บ่ แป้งของแป้ง แป้งค่ะแป้ง มันฮ้อน มันฮ้อน ปาดเข้าไป ปาดเข้าไป ยิ้มหวาน เอ้า ช่วงนี้ยิ้มบ่หวานปานใด ยิ้มอยากเอาส้ม เพราะว่าบ่ค่อยได้อาบน้ำ <laughs> ไม่ค่อยได้อาบน้ำ อืม <laughs> อยู่อ่ะ อยู่แถวนั้นฝนตกบ่ อยู่พี่ตกทุกมื้อเลยเดะ อยู่พี่ฝนตกทุกมื้อเลย ทุกมื้ออีหลี เช้าสวยแลงแดดน้อยนึงแล้วก็ ตก คือเก่า บึดตกบึดแดดบึดตกบึดแดดบ่มีเครื่องนุ่งแล้วนะ ได้ซื้อใหม่ เพราะว่าบ่ค่อยได้ซักเดะ ซื้อใหม่ซื้อใหม่อย่างเดียว ผมก็ บางมื้อสระบางมื้อก็สระบางมื้อก็บ่ได้สระ เอ้า ก็แท้ชีวิตแม่ค้าน่ะบ่ แท้ก่อ ชีวิตแม่ค้าไงจ๊ะ ตื่นเช้ามากะ เปิดฮ้าน แลงมาก็ปิดฮ้านแล้วก็นอน บ่ได้ซักเครื่องเลย บ่เคยเป็นแม่นบ่ล่ะ นี่เป็นตลอดเป็นประจำ หัวล้าน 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 มาฝากร้านของแท้ ไม่ค่อยมีลูกค้านะ มิดจัดเลย มันร้อน จะไปแล้วนะ ไปแล้วนะ ทำงานแล้วนะ จะมาไลฟ์ใหม่ บ๊ายบาย บ๊ายบาย.